ก่อนจะลาในค่ำคืนนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยคอยคอยหาเวลามาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันหลายวันเหมือนกับเดียวเดียว เอิงเอย ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพลัง เปรียบเช่นดัง ได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว รวมบันเทิงใจละเริงหายเปลี่ยว จะแลเลี้ยว ดูใครมันก็แจ่มใสดี โชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกทุกทุกคนนะครับ นะครับ ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลาจำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสมาพบกัน ให้ร่ำรวยชั่วชีวัน ให้สุขีกันทั้งปี ให้ทุกทุกคนได้มั่งมีเงินทองเต็มล้นบ้าน คิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้มันยั่งยืน ให้มันได้บังบัน ให้ได้กันเหลืองอร่ามงามไปด้วยแบงค์แดงแดง ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจต้องงดและเสียงเพลงบรรเลงในค่ำคืนนี้ หมดเวลา จำต้องลาแล้วกันน้องพี่ ให้ทุกคนได้โชคดีมั่งมีเป็นเศรษฐีกันทุกคน ให้ทุกคนได้ร่ำรวย ให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะครับ จะร้ายก็ให้โชคดีครับผม สวัสดีครับ